สวัสดีครับ ช่องยูทูบน้องมีกะตังครับผมพี่น้อง วันนี้มาอัปเดตไก่หนุ่มๆ รุ่น 5 เดือน 5-6 เดือนพี่น้อง มาให้เอฟซีเรา เอฟซีถามมาหลายพี่น้อง ว่าไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มๆ ลอย 5-6 เดือน ตัวนี้ 6 เดือนแล้วพี่น้อง 6 เดือน 6 เดือนกว่าๆ แล้วล่ะ ประมาณ 6 เดือนกว่าๆ นี่แหละ เป็นตามสายเป็นพ่อเป็นพม่าแข้งหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มีแข้งหน้า ลูก ไอ้แม่เป็นหน้างอนพี่น้อง แต่ว่าสไตล์เชิงชนออกมาแบบใดเรายังไม่รู้พี่น้อง เรา พี่น้อง เป็นพม่าหัวสูงพี่น้อง ดึงก็บ่ลงพี่น้อง เป็นพ่อเป็นแข้งหน้าพี่น้อง แต่ว่าสิออกมา แต่สิไปทางแม่อยู่พี่น้อง เพราะว่าสีตัวเมียเป็นสีเทาพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นเทา พ่อเป็นแข้งหน้า หน้าข้างของมักหน้าข้าง แต่แม่เป็นหน้างอน นี่แหละลูกออกมาสไตล์นี่แหละพี่น้อง จะสิออกแบบใด เอฟซีมันถามมาหลายพี่น้อง ไก่หนุ่มๆ รุ่น 8-9 เดือนเราก็ไม่มีนะพี่น้อง เอาแบ่งออกไปหมดแล้ว แบ่งออกไปหมดทุกตัวแล้ว ไม่เหลือแล้ว เหลือแต่รุ่นนี้แหละพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณสี่ตัว ห้าตัว แต่มันหลุดใส่อยู่ประมาณสองตัว สิลอยสิเล็กนะ ประมาณ 22 23 แล้วพี่น้อง ค่าตัวขึ้น อาจจะประมาณนั้น ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 เดือน นี่แหละ น่าเดือน 5-6 เดือน กำลังสวยๆ สีสวย พี่น้อง สีเฮาจับได้ช่วงพี่น้อง จับยาว จับยาวสองท่อน สายเด้อพี่น้องเด้อนะ แม่เป็นหน้างอน พ่อเป็นแข้งหน้าพี่น้อง แข้งหน้าหน้าข้าง แข้งหน้ากับจัดบ่ ก็บ่ถึงกับว่าจัดพี่น้อง แต่ว่ามีแข้งหน้า มีแข้งหน้าเสิร์ฟ นี่นะพี่น้อง เป็นสีเทาๆ ตัวนี้ยังไม่ได้มีเจ้าของนะครับ พี่น้อง เป็นไก่หนุ่มอยู่ ให้เอฟซีเฮามันถามมาพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเทื่อเดียวเลย มาจับถ่ายมันก็บ่ไหวหรอก หลายตัวพี่น้อง นะพี่น้อง เอฟซีเรา ถ้าผู้ใดเห็นผู้ใดมักก็ทักมาหลังไมค์พี่น้อง เราแบ่งทุกตัวเลย ช่วงนี้กำลังเร่งพัฒนา เร่งพัฒนาลูกไก่พี่น้อง พ่อพันธุ์ตัวใหม่กำลังเข้าผสมแม่พันธุ์หลักๆ อยู่ห้าหกแม่พี่น้อง แม่พันธุ์นำเข้ามามีสามตัวพี่น้อง สามตัว แม่พันธุ์หลักของเฮาอยู่นี่ก็สามเหมือนกัน ประมาณหกตัวพี่น้อง ปีหน้าเราสิเฮ็ดเป็นเชิงพาณิชย์พี่น้อง เราแบ่งทุกตัว มารุ่นนี้เฮาก็แบ่งแล้วพี่น้อง ปีหน้ารุ่นนี้เราจะแบ่ง ทำนี่ทำแบ่งพี่น้อง ช่วงนี้กำลังคัด แม่พันธุ์กำลังเข้าผสม ลูกกำลังเริ่มประมาณเดือนแล้วพี่น้อง ได้เดือนแล้ว เพราะว่าเอฟซีเพิ่นถามมาฝากผสมก็ยัง เดี๋ยวรอใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราทำล็อกก่อนพี่น้อง ให้เฮ็ดล็อกก่อน ให้ได้ล็อกเป็นแบบป้องกันพวกอันนี้นำแน่ ย่านพวกหมาพวกหยังพี่น้อง ย่านเอาของเพิ่นมามันบ่ดีพี่น้อง ให้มีล็อกก่อน เดี๋ยวเราจะแจ้งพี่น้อง แจ้งอีกทีหนึ่ง เอฟซีเพิ่นสิถามมาว่าอยากผสมพ่อพันธุ์ตัวใหม่ของเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเราจะทักอีกทีหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ว่าพร้อมที่ให้ส่งมาฝากผสมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ยังอันนี้ เดี๋ยวรอให้มันนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวทำล็อกทำอะไรก่อน มันบ่เกินปีหน้าพี่น้อง สิทำล็อกทำหยัง แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไอ้ คาแต่ยังสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราทำเสร็จเดี๋ยวเราจะแจ้งให้อีกทีหนึ่ง มันจะได้ป้องกันได้พี่น้อง ว่าป้องกันหยัง ป้องกันความปลอดภัยนำแน่ แต่บ่แม่นหยังเอาเพิ่นมาก็ย่านเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ให้เฮ็ดดีๆ กว่านี้ก่อนพี่น้อง ก็สิทักให้เพิ่นเอาส่งมาแล้วเราจะฝากผสม แล้วเราจะผสมให้ เอาเลี้ยงให้ประมาณ 2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ เราจะส่งคืน ส่งคืนทุกตัวพี่น้อง เราบ่มี ได้กี่ตัวส่งให้ทุกตัว อัปเดตให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง เหลือจักตัวจักตัว ของเราเราก็จะแบ่งรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นลูกพม่าแข้งหน้าของพ่อพันธุ์ตัวมาปีที่แล้วพี่น้อง ผสมไว้ ตัวนี้ของพ่อพันธุ์ตัวใหม่ก็ยังกำลัง ลูกกำลังรุ่นสิประมาณ 2-3 อาทิตย์ เริ่มสิมีหลายแม่แล้วพี่น้อง สามแม่สี่แม่แล้วล่ะ ประมาณปีหน้าพอดีพี่น้อง พอดีทำเชิงพาณิชย์ เปิดแบ่งทุกตัว สิประมาณรุ่น 6-7 เดือนเราก็แบ่งพี่น้อง สวยๆ พี่น้อง อันไหนก็เอาไว้พ้อกัน MP หน้านะครับ ฝากติดตามไปนะพี่น้องเด้อ